ค่าน้ำตาลเลือดหลักๆที่พวกเรารู้จักกันดีก็คือมีสองค่าก็คือ เอฟ บี เอส Fasting Blood Sugar หรือบางที่เขียนว่า Sugar Glucose หรือว่า เอฟ บี เอส เอฟ บี เอส ของคนปกติ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเก้า ถ้าเกิดว่าค่านี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีภาวะก่อนเบาหวาน หรือว่าเสี่ยงที่จะดื้ออินซูลินค่ะนี่ก็ต้องพึงระวังไว้แล้วถึงจะไม่วินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวานก็ตามและถ้าเกิดว่าค่า เอฟ บี เอส ตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบหก ขึ้นไปจะถูกวินิจฉัยเป็นเบาหวานค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะถ้าตั้งแต่หนึ่งร้อยไปภาวะดื้ออินซูลินเริ่มเกิดขึ้นแล้วให้กลับมาดูแลตัวเองเลยนะคะให้คุมอาหารอย่างเคร่งครัดเพื่อที่จะไม่ให้ไปสู่เบาหวานถ้าเกิดว่าถูกวินิจฉัยเป็นเบาหวานนะคะเดี๋ยวคุณหมอจะให้ยานะคะเราจะต้องดูติดตามเนาะค่าน้ำตาลในเลือดของเราซึ่งช่วงนี้ก็มีการตรวจร่างกายประจำปีกันอยู่เลยนะคะถ้าเกิดว่าเราตรวจทุกปีทุกปีอันนี้จะค่อนข้างปลอดภัยอยู่ๆปีนี้ค่าน้ำตาลในเลือดไปที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบจะถือว่ามีภาวะก่อนเบาหวานแล้วก็จะต้องรีบมาคุมอาหารได้เลยค่ะถ้าเจอค่าน้ำตาลในเลือดสูงในครั้งแรกเราแนะนำให้เพื่อนๆว่าอาจจะคุยกับคุณหมอนิดนึงค่ะว่าขอไปคุมอาหารก่อนได้ไหมยังไม่ทานยาได้หรือเปล่าแต่นั่นหมายถึงว่าท่านจะต้องมีระเบียบวินัยในตัวเองด้วยนะคะว่าสามารถที่จะคุมอาหารนะคะคุมอาหารได้อย่างเคร่งครัดมีการออกกำลังกายก็คือปรับพฤติกรรมของตัวเองได้ก็จะได้ไม่ต้องเริ่มทานยาค่ะทีนี้มีอีกค่าหนึ่งที่ค่อนข้างจะแม่นยำกว่า เอฟ บี เอส เอฟ บี เอส หรือว่าค่า sugar เนี่ยบางทีเขาจะแปรผันค่ะเขาแปรผันได้กับการที่เราทานอาหารสมมติว่าใน สองถึงสาม วันก่อนหน้าที่เราจะไปเจาะเลือดนะคะเราก็อาจจะคุมอาหารเคร่งครัดหรือบางท่านอาจจะทานอาหารเยอะคือยังทานเยอะอยู่นะคะทานแป้งและน้ำตาลเยอะอยู่ เอฟ บี เอส ก็อาจจะแปรผันได้ค่ะว่าอาจจะมากไปหรือว่าน้อยไปก็จะไม่ได้เป็นตัวแทนของเราที่แท้จริงได้แต่ค่าที่สำคัญอีกค่านึงที่หลอกไม่ได้นะคะหลอกคุณหมอไม่ได้ก็คือ เอช บี เอ วัน ซี หรือว่า ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ค่ะเพราะเป็นน้ำตาลเฉลี่ยสะสมเป็นน้ำตาลที่เกาะอยู่ที่เม็ดเลือดแดงของเรานะคะในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเม็ดเลือดแดงของเรามีอายุประมาณสามเดือนหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันเขาก็จะตายเนาะสลายไปนะคะแล้วก็มีการผลิตเม็ดเลือดแดงขึ้นมาใหม่นี่ก็จะดูได้แล้วค่ะว่าในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเราปฏิบัติตัวยังไงมีการคุมอาหารหรือว่าทานอาหารที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยนะคะที่จะไม่ให้เกิดค่าน้ำตาลในเลือดสูงได้หรือไม่ค่าปกติของ เอช บี เอ วัน ซี คนที่ปกติไม่มีเบาหวานนะคะไม่มีความเสี่ยงเรื่องน้ำตาลในเลือดสูงค่า เอช บี เอ วัน ซี จะน้อยกว่า ห้าจุดเจ็ด ค่ะถ้า เอช บี เอ วัน ซี ห้าจุดเจ็ด ถึง หกจุดสี่ จะถือว่ามีภาวะก่อนเบาหวานหรือว่าเริ่มดื้ออินซูลินแล้วล่ะค่ะเมื่อมีค่านี้เกิดขึ้นแล้วให้เพื่อนนะคะรีบกลับมาดูแลตัวเองมาสำรวจอาหารที่เราทานนะคะว่ามีความเสี่ยงที่จะทำให้เป็นเบาหวานหรือไม่และถ้า เอช บี เอ วัน ซี ตั้งแต่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจะถูกวินิจฉัยเป็นเบาหวานแล้วนะคะเพื่อนให้ดูค่านี้เป็นหลักท่านไหนที่ตรวจแต่ เอฟ บี เอส ครั้งถัดไปก็ขอคุณหมอตรวจ เอช บี เอ วัน ซี ด้วยนะคะเรามองว่าการตรวจที่แม่นยำนะคะและแน่นอนกว่าก็ปลอดภัยกว่าค่ะเพื่อนๆอย่ารอให้มีอาการนะคะเพราะว่าค่าน้ำตาลในเลือดที่สูงเล็กน้อยหรือว่าเป็นภาวะก่อนเบาหวานหรือว่าเริ่มดื้ออินซูลินหรือว่าค่าน้ำตาลในเลือดสูงค่าน้ำตาลที่ไม่เกินสองร้อยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอาการนั้นเราอย่ารอให้มีอาการของเบาหวานขึ้นก่อนจะดีที่สุดให้ปรับเปลี่ยนอาหารนะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันค่าน้ำตาลจะได้ลดลงเร็วๆถ้าเกิดว่าท่านถูกวินิจฉัยเป็นเบาหวานหรือว่ารอให้มีอาการก่อนหรือว่าค่าน้ำตาลในเลือดมากกว่าสองร้อยนะคะอันนี้จะเสี่ยงมากๆเลยที่จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆการที่ค่าน้ำตาลในเลือดนะคะมากกว่าสองร้อยนั่นหมายถึงตับอ่อนของถูกทำลายไปแล้วมากกว่า ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยละค่ะ งั้นเราก็ต้องมาฟื้นฟูตับอ่อน การที่เราปล่อยให้เบาหวานดำเนินไปนานๆนะคะ ก็มีผลเสียต่อตับอ่อนของเราค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ